สวัสดีครับ ผมมานั่งกินปิ้งย่างครับ แต่ก็วันนี้ มันอดใจไม่ไหวต้องพูดถึงดราม่าของทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้แพ้เละเลยครับ 8-0 นะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า เป็นไปตามสภาพนะครับ การจัดทัพการจัดผู้เล่นมันก็คาดเดาได้ยากแล้วว่าจะจัดแบบไหนและ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณทางจอร์เจียครับนะครับที่เขาเล่นเต็มที่มากๆทำให้ เราเนี่ยได้รับบทเรียนสำคัญครับ ถ้าเราไม่เล่นเต็มที่เนี่ย มันก็อาจจะถ้าเขาไม่เต็มที่เนี่ย มันก็อาจจะ ไม่รู้สึกความยอดเยี่ยมที่แท้จริงของพวกเขาแล้วครับ ซึ่ง จอร์เจียเป็นทีมอันดับล่างๆของยุโรปนะครับ แต่ยิงเราได้มากถึง 8 ลูก ถามว่าถ้าเกิดเราใช้ ทีม ที่ดีที่สุดไปชนาธิปธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทัน หรือว่าอีกมากมายเนี่ย เราจะแพ้น้อยกว่านี้ไหม ก็ไม่รู้นะครับ บอกไม่ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดคือการเชื่อมต่อระหว่างกัน การเล่นร่วมกันนะครับ มันจะดู ไม่ขลุกขลิกเหมือนช่วงครึ่งแรกแบบนี้นะครับ คือสกอร์เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับ แต่ถามว่าณวันหนึ่งเนี่ยโอเคอ้างได้ว่าเฮ้ยทีมเราแม่งแพ้เพราะว่าทีมมีคุณภาพไม่ดีพอนักเตะไปเป็นชุดแบบว่าเรียกว่ามั่วๆเนี่ย แต่มองได้อีกแบบหนึ่งนะครับว่า ถ้าเกิด เตรียมพร้อมได้มากขนาดนี้ มันก็อาจจะดีกว่านี้ และอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ก็ได้นะครับอ่ะก็เป็นเรื่องแรกที่ผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองถึงเกมนัดนี้นะครับ ก็คือ การที่เราเนี่ยให้ความสำคัญกับฟุตบอลเอเชียมากกว่า ซึ่งถามว่าฟุตบอลเอเชียเนี่ยมันให้เงิน กับทีมแชมป์มากกว่าหรือน้อยกว่าขนาดไหนไหมก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะได้เงินได้ชื่อเสียงได้มูลค่าทีมมากขึ้น แต่มันก็เทียบไม่ได้กับทีมชาติอยู่ดี ถ้าเกิดมองในแง่ของกระแสทีมมองในแง่ของการ สร้าง มิติของฟุตบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะยากหน่อย ก็ผมมองว่า วันนี้เนี่ยเรามีบทเรียนมากมายนะครับ จากความพ่ายแพ้ เดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปนะครับ จะมาพูดถึง จำแนกเลย แยกข้อเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนั้นนะครับ แม้ว่าหลายคนเนี่ยหรือผมเองเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ดูละเอียดมากในเกมนั้นนะครับ เพราะว่าเกมมันจบตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้ว แต่ คนที่ไม่ดูบอลเนี่ยไม่ดูบอลไทยเนี่ยแล้วเจอสกอร์แบบนี้เนี่ยมันก็มีคำถามได้ไม่แปลก ก็จะมาพูดถึงว่าคนที่ไม่ดูเนี่ยควรจะดูแบบไหนให้เข้าใจถึงแก่นแท้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอลไทย หรือว่า การ เชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยจะไปบอลโลกตามที่เขาโม้ไว้เนี่ยการขายฝันเนี่ยมันจบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปมาพูดกันนะครับก็ยังไงคลิปนี้เป็นการนำร่องก่อนครับเมื่อวานนี้แพ้ไปเยอะแล้วครับเดี๋ยววันนี้มีเรื่องราวสโมสรมาฝากเล็กน้อยด้วยก็เดี๋ยววันนี้จะจัดเต็มทุกคลิปวันนี้กับทางส่องไกลส่องไกลสตอรี่ก็ฝากไลค์ฝากแชร์และขอกินข้าวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวมาว่ากันต่อยาวๆเลย2คลิปนะครับคลิปของทีมชาติไทยกับคนที่ไม่เคยดูบอลทีมชาติมาก่อนไม่ติดตามบอลไทยแล้ว เห็นสกอร์แล้วอยากตามนะครับแล้วก็กับอีกบางส่วนครับที่ หลายคนดูอยู่แล้วครับคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวมาวิเคราะห์ต่อคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าคลิปนี้กินข้าวก่อนครับก็ฝากเลยฮะประมาณนี้สวัสดีครับ